ทำไมกลับดึกจังเลยอะคะ
โอ้ย วันนี้งานเยอะมากเลยครับ
งานเยอะ แล้วเหนื่อยไหมคะหิวไหมเดี๋ยวเราไปทำให้กิน
หิวมากเลยอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ชอบแต่ผมเจ็บอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
เบาๆ
โอ๊ย ไปไปนอนกัน
เฮ้ยคุณสงกรานต์
คุณคิดเรื่องคุณเนี่ย ผมหมายถึงไปนอนนอนจริงๆนอนจับมือกันอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะวันนี้ดาวจะนอนกับพี่กา
โอ้ย
ไม่ต้องมาโหเลยค่ะคุณกลับไปนอนห้องคุณเลย
โอ้ย โอเค ผมกลับก็ได้ แต่ต้องทำยังไงก่อนอ่ะหืม
ไปแล้ว
วันนี้ ผมยอมให้คุณนอนกับพี่ก้าก็ได้ แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะ ผมจะไม่ยอมอีกแล้ว บอกให้รู้ไว้เลย
ไปได้แล้วค่ะ
คุณเมย์นะครับ
Good night ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวค่ะ
เปลี่ยนใจเหรอครับ
คุณไปทำงานที่ไหนมาคะ ทำไมมีทรายติดที่กางเกงด้วย
อุ้ย อ๋อ ไซต์งานครับ ง่วงมากเลยครับคุณดาว นอนก่อนนะครับคุณเอกครับ โอ้ ยสายบ้าเกือบไปแล้วสายตาเรดาร์จริงๆ เฮ้ยขนลุกน่ากลัว
นี่ ฉันนึกว่านายหนีกลับบ้านไปแล้ว
เธอมองว่าฉันเนี่ย ไม่มีความพยายามขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เธอรู้จักฉันน้อยเกินไปแล้วมดแดง คนอย่างฉัน ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องทำให้เต็มที่ ต้องทำให้สำเร็จ
อืม
อืมมองฉันแบบนี้เนี่ย ประทับใจในตัวฉันแล้วใช่ไหม อยากได้ฉันเป็นแฟนแล้วละสิ
บ้า
เชิญครับ
ขอบใจมากเลยนะที่มาส่งอ่ะ
เอ่อเดี๋ยวครับคุณมดแดง คราวหน้าถ้าจะไปปฏิบัติธรรมอีก บอกผมด้วยนะครับ ผมไปด้วย อะไรครับ
ตัวก็ไม่ร้อนนี่
ดูปากผมนะครับ ผม พูด จริง ตอนนี้ ผมกำลังซึ้งในรสพระธรรมเลยครับ สาธุ
ตอนแรกก็เชื่ออยู่หรอก พอได้ยินประโยคหลังเนี่ยเชื่อไม่ลงเลย
คุณมดแดง
ไอ้ดาว เกิดอะไรขึ้น
พลิกล็อกกันน่าดู ถล่มทลาย